สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาชีพกกอกนะคะ เลขา หัวหน้าว่ายังไงของย่าไม่ได้เลยใช่ไหม
มันหมดสิทธิ์แล้วไม่ใช่เหรอ
มันหมดแล้วคนเต็มบ่
เอ้าแล้วตอนตอนตอนที่ป้าแอนทำให้ทำได้ไหมน่ะ
ไม่ได้
นั่นไงก็หมดแล้ว
หมดแล้วอ่ะไปแล้ว น้องหมิวไม่ได้ไป อยู่กับย่า <laughs> ไปเราไปผัดข้าวกินกัน
ลุงเสือก็จะไปอยู่แกยังไม่ออกมาสักทีเลย
เลอ เขาขึ้นรถก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นรถคันไหนบ่
ขึ้นรถแม่
ขึ้นรถแม่
แล้วดูแมวมันขวางหน้ารถนะ
ไป
ลูกใคร
อืม ลูกประดา ลูกหมิวนั่นไง ลูกหมิวน่ะ ไปเอาแม่ สีขาวน่ะ ลูกตัวไหนลูกหมิวน่ะ ตัวลายนะบอกเรียกมา หมาเมียประดาก็งอกประดาโก งอนประดาแล้ว ตอนนี้ประดาสนใจถังเงินถังทองอย่างเดียว มาไม่สนใจฉันเลย นึกพากันงอนหมดแล้ว เอาเอาเอาไม่ให้จับแล้วไม่ให้ไม่เอา <laughs> ไม่ให้ไม่เอาแล้ว โอ้โอ้โอ้
บ๊ายบายค่ะ
จะไปไหน
ไปเซอร์ไพรส์
เหรอ
ไปเซอร์ไพรส์คนคนหนึ่ง
เหรอ
ค่ะ ไปเซอร์ไพรส์คนคนหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็ จะมีสิ่งดีไปฝาก
อ๋อจ้า
ค่ะแล้วก็คือเขาบอกให้เซอร์ไพรส์
อ่ะโชคดี
จ้ะ
จ้าจ้าโชคโชคดีเด้อ
จ้ะ
เดินทางปลอดภัยเด้อ เอาวิ่งแล้วตัวนี้เอาเอาเอา
เขาขึ้นรถแล้ว
เขาขึ้นรถแล้ว โอ้ย เอาไปเสด็จน้องขึ้นรถแล้วเสด็จพี่ยัง
ไปแล้ว
<laughs> โอ้เสด็จน้องจะเอาพาออกไปแล้ว
ฮะ โย่โย่โย่
ไปแล้วนะคะเพื่อนๆก็ออกเดินทางแล้ว ส่วนย่ากับป้าดาก็ดูบุญเหลือบุญรอดนะคะ ดูแลพื้นที่ที่นากับน้องหมิว น้องหมิวก็ไปผัดข้าวกันกินกันหมิว แล้วก็เติมพลังก็ทำงานลูกพี่ว่ายังไง ลูกพี่ว่ายังไง
ไม่ได้พูดอะไร
ไม่ได้พูดอะไรเลยบ่ ลูกพี่โทรไปเมื่อเช้านี้ซักผ้าอยู่
แล้วก็บอกว่าฉีดยาหมดแล้ว
ฮะ
แล้วก็ทักก็บอกในกลุ่มว่าฉีดยาหมดแล้ว
อ๋อฉีดยาหมดแล้ว บอกย่าเลยใช่ไหม อืม
อ้าวแต่ว่า มันจะ หมดเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ เพราะว่าอะไรอ่ะ เห็นเขาบอกว่ามันไม่สำเร็จกันตั้งห้า
เขาขึ้นรถกันหมดแล้วบ่ย่า
เขาไปแล้วในในไงยังคันนี้
อ๋อ
หรือว่าเปลี่ยนใจจะไปกับเขาบ่
อ๋อไม่ได้แต่งตัวอะไรเลย
บ่
เออ
ไม่ไป
จะปีจะปาก็ยังแม่แม่แม่อยู่เลย
เออยังแม่แม่อยู่เลยอ้าวห่วงทั้ง
ฮัลโหล เดินทางปลอดภัย
อ้าวไปแล้ว
ฝากไปเยี่ยมยายหน่อยเด้อ
อือ
ฝากไปเยี่ยมยายหน่อยเด้อ
มันกลัวแมงตัวหนึ่งก็เลยไปอยู่นั่นแล้ว
ขอให้ยายอายุมั่นขวัญยืนเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรง ฮะ
<laughs>
คนละโครงการคนละครึ่งอะเราผ่านไอ้ปุ๊ ผ่านผ่านเนาะ
จะไปผ่านอะไร
อยากกินพิซซ่ากินพิซซ่าบ่
โอ้เดินทางปลอดภัยจ้า แล้วนะคะก็เป็นกำลังใจให้กำลังใจ แต่คนใจกับคน คนของ ก็เพื่อนไหนเราก็อยู่กันนะคะยาที่แม่ดาน้องหมิวนะคะ
ไปเราไปทำกับข้าวกินกัน
ไปกินข้าวแล้วก็จะได้
ไปทำงาน
ไปช่วยป้ายกของ
ไว้เลยไม่ได้ดูเลยบัดนี้
เอา
สต็อปเลย นั่นแหละ เป็นยังไง
โอเคแล้ว
โอเคแล้วใช่ไหม อืมนี่บอกว่าโอเค
มากินข้าวกัน
มาอาจารย์มา
แป๊บนึงหากล้อง นั่งไหนโต๊ะใส่โต๊ะกลาง
มามามาเอาข้าวมาลูก เอาจานมาเลย
แล้วเสียงหวานเสียงหล่อแต่ก็ดีนะมีเสน่ห์
มา อร่อยแล้ว
สองจานเราเหรอ
ป้าดาวด้วยแหละ ป้าดาวจะผัดเอาบ่
ว้าว
เออป้าดาชอบใส่หมูอ่าไม่เป็นไรแล้วเรา
อ่าแล้วทีนี้มันเยอะด้วยนะประเด็นน่ะ
คือมันเยอะเนาะ
อืมเราจะเก็บไปกินตอนเที่ยง
อืม
โอ้ยกินข้าวเช้าเกินรู้สึกยังไม่หิว ไม่พูดถึง กินข้าวเช้าเกิน
เราต้องเตรียมให้พร้อม
ก็เอาไว้ตอนเช้าไม่กินหรอก มันไม่ชินอ่ะปกติกินข้าวสาย
อ่ะมา ป้าดาทำต่อ เปิดแล้วหรือใช่ไหมเปิดแล้วใช่ไหม
นี่ ต่อมาย่า
สวัสดีค่ะ
อ่ะอ่ะ
ทำ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านตอนนี้เราก็เข้าครัวกันนะคะแม่ครัวสามคนนะคะ
ส้มตำนะคะ เราก็ ตั้งกล้องไว้ก่อน
ตั้งกล้องไว้
เราอยู่กันสามคนนะคะ ที่นานะคะ เข้าไป
อยู่กับป้าด้วยป้าก็ยังอยู่
อยู่กับป้านะคะอยู่กับป้า
เพราะว่าวันนี้เราจะช่วยป้า
เออเราจะช่วยงานป้าอ่ะ
แล้วก็เลยเราก็เลยพากันเติมพลังแต่เช้า
เติมพลังแต่เช้า
แล้วเราก็อุ่นข้าวแล้วป้าน่ะมีอันนั้นอยู่มี
เพื่อนเพื่อน
ซุปหน่อไม้เมื่อคืน
นะ ทีนี้เราก็จะ ทำเมนู
ลุงป้าปลาร้านัว
ข้าวผัด
ลุงป้าปลาร้านัว มาเห็นไหมคิมิวเห็นไหมนี่
อืม
พี่ตัวนี้ตัวนี้ป้าดา
โอ้ยเนาะเห็นบ่เนาะ
โอ้
เห็นบ่เนาะ
ใส่เยอะๆนะคะลุงป้าปลาร้านัว
เลยเหรอ
เฮ้ยยังไงล่ะย่า
ไม่ไม่เนี่ยไม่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 ค่อยเด็ด
เฮ้ย ฮะ
เอาผักไปเด็ดเอานะป้านะ
ไปเด็ดเอาเลยลูกเก็บ
ไม่
ป้าไปเก็บ
เอาเลย
มันต้องใส่กับผัดเพราะว่าแต่มันไม่ทัน
มาเลย
อ๋อ
แล้ว
มันต้องใส่กับผักด้วย
อ๋อ
ไม่เป็นไรหนูก็กินผัดผัด
ไหนหมัก หมักเอือข้าว
คืออะไร
หมักเครือข่าย
เสือเกอร์
อ๋อ
พอดีมันมีหมูบดอยู่นิดนึงนะคะไอซี
ได้แล้วเกลือเกลือได้แล้วแต่ว่ามัน
พอดีมีหมูบดอยู่นิดนึง
อันนี้มันเหี่ยวแล้ว
ใส่ไข่ลงไปก่อนนะ
เอามะนาว
กันไม่ให้
ทำไมอ่ะของเราต้องใส่ข้าวก่อนแล้วก็ใส่ไข่ทีหลังนะ
ไม่ได้ เพราะว่า
แสดงว่าสูตรเขากับสูตรเราไม่เหมือนกันโคตรๆเลย
เออ เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเราใส่ไข่ก่อน มันจะไม่ติดกระทะ
ติดอยู่ดีปะ
เพราะว่าถ้าเรา ถ้าเราใส่ข้าวก่อน กระทะมันจะติด
ก็ติดหมดอ่ะ
เหรอ
ไม่รู้อ่ะหนูทำติดหมดเลย
เหรอนี่ พอดีหมูก็เหลือพอดีพอดีนะสิ
หมูเหลืออยู่สองตอน
หมูบดนะนะแต่ว่าหมูบดก็มันนานแล้วนะยะ
เออวันที่เราอันไปซื้อมานั่นแหละ
เออ เออ มันก็เลยดูเหมือนไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
วะก็กินได้ก็ดี
ไหนข้าวผัดเกลือใส่เกลือก่อน
ใส่เกลือด้วยเหรอ
ใส่เกลือค่ะข้าวผัดเกลือ
ข้าวผัดเกลือของป้าดานะ
อ๋อ
อืมป้าดาจะข้าวผัดเกลือ ใส่น้ำซีอิ๊วก็คนละแบบ
โอ้ฮ่าฮ่าฮ่า
คนละแบบนะคะ
คนละแบบ
ก็คือ คนที่เขา มีโรคประจำตัวเขาจะให้งด พวกรสดีพวกผงนัวพวกอะไรนี่แหละเขาจะให้กินแบบข้าวผัดเกลือนะ
อ๋อ อ๋อใส่แต่เกลืออย่างเดียวใส่ผงชู
เมื่อกี้
ก็ใส่
ไหม
เห็นใบเตยด้วย
อยู่นิดเดียว
ใส่อันละนิดเดียว
ก็ใส่อยู่แต่ว่าใส่น้อยนะลดลง
อ๋อลดลง
ไม่ได้ใส่เต็มที่นะ แต่ถ้าเราไปกินที่ร้านนะเขาจะใส่เต็มที่เลย
อืม
เต็มที่สุดเต็มสูตรนะ
อ๋อ
เดี๋ยวนะคะเรายังไม่ได้ใส่กระเทียมนะคะ ก็เลยใส่ที่หลังนะคะ ใส่กระเทียมที่หลังจ้า เก็บเลยลูกอันไหนมันต้นใหญ่ๆเก็บเอาเลย
เด็ดเด็ดเอาเออแล้วเอามาก็เด็ดออกเดือลก ถอนขึ้นมาแล้วก็เด็ด
เลยทำไมถึง
ใส่ผงนัวลงไป
ใส่เกลือ โอ้น้ำมันเยอะแท้ ถ้าน้ำมันเยอะแบบนี้นะมันจะเยิ้ม เราเลยต้องเอาน้ำออก
น้ำมันอยู่ในหมู
อืมน้ำมันอยู่ในหมูมันออกมา
มันเป็นหมูติดมัน
ต้องเทน้ำมันออก
มิวมาซิมมิวมาซิม
ให้มันแห้งๆไม่งั้นข้าวผัดจะเปียกน้ำมัน
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยปลาร้าลุงป้าปลาร้านัว
ลุงป้าปลาร้าหนูโอ้
แซ่บมากเลยตำแตง
ความจริงเราต้อง ไม่ต้องใส่น้ำมันเลยก็ได้เพราะว่าน้ำมันอยู่ในหมูมันออก
ตำแตงตำมะละกอนะคะตำ ตำทุกอย่าง ลุงป้าปลาร้านัว
จะได้ข้าวไม่ได้
โอ้ ทำอะไรนะป้าดา
จะได้ข้าวก็เลยใส่ลงไปเยอะ
ใส่ลงไปเลยแล้วหุงใหม่ เอาหม้อมาแช่
เออใส่น้ำมันแล้วจะได้ข้าว
อืม
ร้านลุงป้าปลาร้านัวลงไปอีก
เออ
ไหนไหน
สูตรเด็ด
เดือดเปิดอันนี้บ่เบิ่งดูนะเปิดแล้วบ่นี่เบิ่งเนาะ
อื ม
มันถูกไหมย่ากด
เปิดแล้ว
เปิดแล้วเนาะอ่ะมากินกัน
อืม
มาค่ะ สูตรของแม่ดาจะไม่ไม่ไม่เข้มข้นนะคะ เขาเรียกว่า สูตรก้นถ้วย
โอ้โหนี้เลย
ก้นก้นถ้วย
อืม
ของเราละหมิวสูตรอะไร
ธรรมดา
ธรรมดา
อืม
แล้วดูสีเขาดิ
นี่ค่ะ อุ้ย
กลัว
เห็นไหมถ้าเรามีข้าวโพดมาใส่นะยิ่งน่ากินกว่านี้นะ
มามามา ลุงป้าปลาร้านัว
โอ้ยเจ็บปาก
เออแดงกับฝาส้มฝาส้มมันจะนัว
วันนี้แวะผัดไว้ให้บ่าวมืดด้วยย่าเอ้ย
เออ
โอ้โหพี่มืดกล้ากิน
เดี๋ยวตักใส่ถ้วยไว้ให้บ่าวมืด
ของย่าเขาโอเคของป้าดาอืม
บางมื้อนะค่อยอันแช่ข้าวให้ไหมให้มันแล้ว มันบอกมันมันจะไปหาแม่มัน
อื
อ๋อ
มว้าย
เออเขามีอันนั้นนะย่า
อืม
มื่อนี่น่ะ เขาผูกแขนให้น้องไป
เออมันไม่มาหรอกมันไปแล้ว
ไปทหาร
มันแม่มันไปหรอบอ
สงสัย
คือชอบกินแบบนี้แล้วก็เว้นพักอะไรแบบนี้
อืม
ปวดท้อง
ผูกแขนไอ้บิ๊กแล้ววะ ผูกแขนน้องบิ๊ก
อืม
ไปทหาร
อ้าวเป็นแล้วเหรอ
เขาไปแล้ว
อืมกิน อะไรวะ อาหารกลางวันสุดท้ายก็ได้ใช้ช้อนส่วนตัวอยู่ดีอะ
เพราะว่าเมื่อคืนมันบอกว่า
อะไร
คอยสิพาไปหาอีแม่คอย
อืม
อีแม่คอยมามันบอก ยายเบี้ยวมา
อืม
มาผูกแขนมัน หลาน
ขาตั้งกล้องเราพิลึกพิโลแฮะเนาะ
ขาตั้งกล้องค่อยบอก
ใหญ่
นี่แหละขาใหญ่มั่นคง
ของยากใช่
ขาใหญ่มั่นคงแข็งแรงนะหมิว มาค่ะกินข้าวด้วยกันจ้า
มันของยาไม่เผ็ดอ่ะกินได้เรื่อย
มามา
ว่าเสียดายพ่อแม่ทำพริกน้ำปลา
ๆไม่เป็นไร
มามามากิน
เอาลองชิมเบิ้งไปเอาอีกเด้อหมิว
ก็จะยานให้
หมิวบอกว่ากลัวก็หยุดไม่ได้
กลัวอะไร
ไม่กล้ากินมันบอก
เออกลัวอะไรหมิว
เผ็ดตั้งแต่ใส่พริก
ไม่ได้เผ็ดเลย
อะไรวะ ไม่มันมันไม่เผ็ดแต่มันแปลกๆอ่ะ
แปลกๆว่าป้าดาทำแปลก
เอาก็แปลกที่ไหนก็เขาก็ใส่ซีอิ๊วดำแล้วก็ใส่ซอสพริก
ไม่มีเพราะพริกก็ไม่มีไม่เห็น
เอาเขาใส่ตามสูตรร้านอาหาร
ร้านอาหารก็ไม่เคยทำร้านไหนอ่ะผมต้องการชื่อ
เอาจริงนะ
อันนี้คือร้านอาหารป้าดาบอก
สูตรร้านอาหารเขาใส่ซอสพริกนะ
เอ
อืมอ่ะ
เออก็ได้
อืม
ไม่เถียง
อืม
มีดไม่เอามาเอาเป็นลูกกัดเลยบอก
อืมน่าใครพี่อืม
เอามีดมากัดก่อน
พอเถอะคนเรา เฮ้ยแล้วคือหักแบบสวยด้วยนะ
อืม
ทำไม
เราก็
เมื่อคืนเราจำได้ว่าเออเราเอามาไว้ให้มืดมันมากินข้าวอยู่เมื่อคืนนี่เนาะ
อืม ใส่อะไรน้ำมันกินข้าวพร้อมคอนอยู่แล้ว
บ่
ค่อยถือ
บ่
อืม ด้วยกันสามคน
อ๋อ
เราก็จะใส่มะนาวลงไป
โอ้ทุกคนนั่นไปก่อนเนาะ
อืมแล้วก็ใส่ต้นหอม
สรุปเมื่อคืนได้ไปต่อนะต่อ
แล้วก็มีมะนาว
อืม
มันต้องมีพริกน้ำปลา
อืม
อันนี้ใส่แค่ผงนัวกับน้ำตาลกับ เกลือ ไม่ได้ใส่รสดี
เจ็ดโมงแล้วนะ
อืม
ไหวเนาะ
กินข้าวเช้านี้ ปวดท้องมากเลย
เขาจะไปเที่ยวต่อใช่ไหมมัน
ไปไหน
ไปเที่ยวต่อ
เขามีเยอะ
อืม
เราก็ไปนี่เป็นเราทำงานด้วยกันทุกคน
อืม
อร่อยค่ะมากินด้วยกัน สูตรใครสูตรมัน แต่ความจริงอ่ะ เขาให้กินเพื่อสุขภาพ
อืม เพื่อสุขภาพนี่ใส่เพราะอะไรใส่แต่เกลืออย่างเดียว
อยากกิน อยากกินตามใจปาก
อ๋อ
โบราณนะสูตรโบราณเนี่ยเห็นบอก เจอแต่เกิดกับแจ้ว
อืม อืม แต่อันนี้ไม่ได้มันไม่อร่อย
อืมมันไม่อร่อยจริง
แล้วเคยทำ
อืม
หาเรื่องจังเลย
<laughs>
มันเป็นยังไง
ๆเวลาไม่ได้ทำแล้วคนอื่นกินด้วยไม่ได้มันไม่อร่อย
นี่ก็มากิน
อร่อยอยู่
ปิดคลิปเถอะ น้องแบบ
สำหรับที่นี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
แต่ของย่าได้ไหมมีแต่ stop อย่างเดียว
โอ้ยเกินสิบนาที
แล้วก็ลืมก็เหรอ
ได้หมดแล้ว อ่ะ
เหรอ
อย่าเร็วค่ะติดตามช่องเฟืองแบบนี้นะคะ
ได้เท่าไหร่
ของยาได้สิบเจ็ด
เหรออ่ะโอเคสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
เออ